แต่โรคของคุณทักษิณทั้ง 5-6 โรคที่คุณหมอแถลงออกมาเนี่ยมันไม่เกี่ยวหรือไม่ได้รับการยกเว้นที่จะขอพระราชทานอภัยโทษได้เลย นะครับตามที่กำหนดในกฎหมายเช่น โรคเอดส์เช่นโรคติดต่อเรื้อรังร้ายแรงนะครับ และที่สำคัญหากเป็นผู้ป่วยก็จะต้องเป็นผู้ป่วยนอนติดเตียงมีระยะเวลาไม่ต่ำกว่า3 เดือนนะครับแต่คุณทักษิณเพิ่งเข้าไปโรงพยาบาลไปยังไม่ ทันถึงสัปดาห์เลยก็มารีบมาขอพระราชทานอภัยโทษแล้วแม้การขอพระราชทานอภัยโทษนั้นจะขอเมื่อไหร่ก็ได้นะครับตรงนี้เป็นต้นและที่สำคัญก็คือคุณทักษิณอยู่ในกระบวนการของ การ พิพากษาลงโทษอีกหลายคดีอย่างน้อย 5-6 คดีด้วยกันนะครับซึ่ง ในหนังสือของระเบียบ หนังสือของสำนักนายกรัฐมนตรีที่ถึง หน่วยงานกระทรวงทบวงกรมต่างๆเนี่ยก็ระบุไว้ชัดเจนนะครับการขอพระราชทานอภัยโทษนั้น จะต้องไม่เคยนะหรืออยู่ระหว่างการพิจารณาคดีของศาล นะครับนี่เป็นเหตุผลสำคัญอีกประการหนึ่งที่เราคิดว่าแม้คุณทักษิณจะใช้สิทธิ์ในการที่จะขอพระราชทานอภัยโทษแต่ในขั้นตอนกระบวนการวิธีการทางกฎหมายเนี่ยมันยังมีข้อห้ามไว้ค่อนข้างจะเยอะมากพอสมควรงั้นการทำความเห็นของท่านวิษณุในฐานะรักษาการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเนี่ยก็จะต้องดำเนินการอย่างตรงไปตรงมาไม่ใช่ให้ท้ายหรือเอื้อประโยชน์นะครับไม่ฉะนั้นมันจะเข้าข่ายการเลือกปฏิบัติ ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 27 ของรัฐธรรมนูญปี 60 โดยชัดเจนนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญที่คนไทยทั้งประเทศเฝ้าติดตามเฝ้ามองอยู่ว่า รัฐบาลโดยเฉพาะคุณวิษณุนะครับหรือรัฐบาลขณะนี้หรือรัฐบาลในอนาคตอันใกล้นี้จะมีการเอื้อประโยชน์ให้กับนักโทษชายที่ชื่อทักษิณชินวัตรนี้หรือไม่นะครับวันนี้องค์การรักชาติรักแผ่นดินจึงจำเป็นต้องทำหนังสือมาร้องท่านรักษาการรัฐมนตรีว่าการยุติธรรมอย่างน้อยเป็นต้นเรื่องที่จะทำให้ท่านไม่สามารถปฏิเสธว่าไม่เห็นมีใครทำหนังสือคัดค้านมาแต่นี่แหละมีหนังสือคัดค้านและท้วงติงมาแล้วงั้นการใช้อำนาจของคุณวิษณุจะต้องระมัดระวังนะไม่ให้นำไปสู่การละเมิดกฎหมายและที่สำคัญ ต้องไม่นำไปสู่การ ระคายเคืองต่อเบื้องพระยุคลบาทหรือการกระทำที่มิบังควรครับ